ดูดิ วิธีการใส่กาวนาเนี่ยนะครับ เรียกว่ากาวนาวิธีการใส่เนี่ยมันจะมี สลักตรงนี้ใช่ไหมรู้นะ ใส่เนี่ย ตรงกับสลักโผล่มาแล้วตัวนี้มันก็จะดันขึ้นมานิดนึงก่อน ให้มันขี่ นี่เวลาทำงานปั๊บมันจะเหวี่ยงเห็นไหม ตอนที่เครื่องมันดับมันจะหุบ พอเครื่องมันทำงานปุ๊บมันก็จะเหวี่ยงขึ้น เห็นไหมพอเหวี่ยงขึ้นมันก็จะมากระทบกับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ ครับตัวนี้เป็นวิธีการใส่นะครับอันนี้มันอยู่ข้างล่างเนาะวิธีการใส่นะครับให้เราอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับต้องอยู่ข้างบนแบบนี้ นะครับดูแขนกาวนาต้องอยู่บนนะ แขนกาวนาก็ทำงานเหมือนกับไอตัวเครื่องนั่นแหละ เหมือนกัน ถ้าใส่ข้างล่างเลยผิดนะครับผิด ถ้าอยู่เงี้ยผิดต้องอยู่ข้างบนครับ มันก็จะอยู่สลักนี้ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับเวลาทำงานมันก็จะ เหวี่ยงไหม เหวี่ยงแล้วก็ดันอะไร ดันเลืออกไปข้างนอกใช่ไหม ดันมันก็บิดได้ครับ มันจะบิดได้แค่นี้แหละ ตัวนี้มันก็จะไปยังที่คาร์บูเรเตอร์ใช่ไหม ดูนะ โอเคไหมครับ
ครับ
นี่คือหลักการทำงานของมันหลักการประกอบเรียบร้อยครับ